โซเชียลเดือดแห่แชร์ภาพพระเอกซุปตาร์สูบพอตในที่สาธารณะพลาดอีกแล้วรอเจ้าตัวชี้แจง เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตมากฝีมือสำหรับไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ด้วยความหล่อมาพร้อมความเก่งทำให้มีผลงานมากมายหลากหลายด้านและมีแฟนคลับชื่นชอบทั่วเอเชีย แต่ล่าสุดหนุ่มไบร์ทเจอดราม่าหนักอีกครั้งเมื่อโลกออนไลน์แห่แชร์ภาพ ที่หนุ่มไบร์ทพ่นควันที่คล้ายกับการดูดพอตทำชาวเน็ตออกความคิดเห็นต่างๆ นานาทั้งบอกว่า คนนี้นิสัยแย่เนอะหลายครั้งหลายคราเติบโตมาในสังคมยังไงถึงมีความคิดว่าสูบบุหรี่ในพื้นที่ปิดได้ ฝั่งไทยส่งไบร์ทเข้าประกวดพ่นควันฉ่ำนี่คือมารยาทนิดนึง มีทุกค่ายแหละค่ะ อยู่ที่คุณจะได้เห็นหรือเปล่าคนที่ทำตัวน่ารักใสๆก็ใช่ว่าจะไม่แบดเขาเลือกจุดที่จะให้คุณเห็นแล้วรัก ที่เขาเป็นเขาวันนี้เห็นมุมน่ารักวันหน้าเห็นมุมอื่นก็อย่าไปโกรธเขาเลย แม้แต่ก่อนรณรงค์ให้สูบพอตเป็นที่มีมารยาท หลายคนไม่ชอบพอดารามึงดูดในฮอแอปเงียบบอกคนเรามีหลายมุมอันนี้เรียกไม่มีมารยาท งงคอมเมนต์บอกทรงแบดคือแกคนทรงแบดแบดก็ไม่ต้องสูบในที่สาธารณะก็ได้ค่ะ สูบในที่สาธารณะในฮอคือทรงไม่มีมารยาทเด้อ กรี๊ดอาการผู้หญิงเสื้อฟ้าคือชีวิตจริงของหนู ที่แพ้ควันบุหรี่ค่ะไม่ไหวแสบคอจะเป็นลมทำไม พอเป็นไบร์ททำไรก็ผิดไปซักทุกอย่างหรือชาวเน็ตต้องตัดสินจากภาพเดียวในคอหอสตอเรามันอาจจะมีคนที่ไม่โอเคกับการกระทำถึงแม้จะไม่ได้เป็นบุหรี่แต่เราพยายามจะไม่ตัดสินแทนคนที่นั่งอยู่รอบน้องในภาพ ส่วนตัวสังคมเราก็มีคนที่ทำในพื้นที่ที่เป็นกันเอง รอบๆตัวคนที่สนิท อย่างไรก็ตามเราเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ